อุ๊ย
อุ้ย
โทษ
อะไรอ่ะ
ยอดวิ่งไปแล้วเป็นยอดหนูเองอันนั้นอะ
สองข้างเป็นคนละลายกันนะครับ และมีแค่นี้จริงๆบอกให้ว่าวันที่ 7 ที่ของเริ่มออกอ่ะมันจะไม่เหลือให้กด ใครจะกดกดได้เลยหมีเนยจริงๆและ Exclusive ในไลฟ์เราเปิดตัวครั้งแรกอันนี้เป็น drop 3ของ Converse ทุกครั้งที่ออกมา ขายเกลี้ยงจริงๆพวกเนี้ยไม่ต้องรอถึงวันที่มันออกมันจะไม่มีให้ซื้อจริงๆครับ แล้ว
ราคาเต็มเท่าไหร่คะพี่พีท
3,590
แต่ตอนนี้ได้ 3,190
และตอนนี้ 3,190
ทำไมได้ 3,590อ่ะ
ใช่ปะเนี่ย
นั่นไงยอดที่วิ่งคนแรกอ่ะ
ใครจะกดได้เลยนะครับ
บอกให้จับ
ตอนนี้เราเติมไซส์ให้แล้วด้วยไม่
ไม่จับไม่เป็นไรแค่เติมใส่ก็มีความสุขละ
เติมไซส์ให้ด้วยใช่เมื่อกี้นะคะสามารถดู size chart ได้เลยเผื่อใครไม่มั่น
ตอนนี้เติมไซส์ให้เพิ่มนะคะจากไซส์7มีไซส์8และไซส์9
ทุกคน
ค่ะ
เข้าไปด้วยนะ
ดูเซนติเมตรนะดูเซนติเมตร
ถ้าใครไม่มั่นใจไซส์ ถ้าใครไม่มั่นใจไซส์เดี๋ยวพี่พีทแจ้งไซส์ให้นะคะพิมพ์เป็นเซนติเมตรมาได้เลย
นี่นะครับ พิมพ์เป็นเซนติเมตรมาได้เลยนะครับ Jack Purcell ไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่นะอันนี้เขาให้9
นี่
8กับ9มากดได้เลยได้ถึง27เซน27เซนนี่ใหญ่นะ27เซนนี่ประมาณเบอร์8 US ได้อะ 8 9 US
คิวใส่ เท้าเท่าไหร่
ห้า
เดี๋ยว
เอาดีๆคิว
ใครจะกด กดได้เลยอันนี้น่ารัก
ไม่ถึงอะดิไม่ได้อยู่ดี
จริง
อะไรไง
ใครเอากดได้ จะบอกว่าทั้งสีดำและสี ขาวนะคะลายเขาไม่เหมือนกันนะลายเขาไม่เหมือนกันนะ
บอกเขาหมดสีเหรอเขาบอก ได้เลยเดี๋ยว
ใครคืออะไรสีเขียว
600 บาท
อ๋อ ทุกคนหมีเนยก่อน
มาค่ะมีเนยพี่พีทบอกโปรโมชั่นอีกทีนึงได้ไหมคะว่าวันนี้กดรองเท้าอย่างเดียว ได้หลายอย่างนะ
ได้ถุงไปด้วย
ได้ถุงไปด้วยถุงที่สะพายอยู่อันนี้เลย
คุ้มมาก
นี่ถุงที่สะพาย
จะส่งวันที่เท่าไหร่คะแม่
ไม่แต่จะบอกว่าแต่จัดส่งวันที่7เดือนหน้านะคะ7เดือนหน้าคือเริ่มจัดส่งนะคะถ้าจะบอกว่าพี่พีตัวเนี้ยตะกร้าไหนไม่รู้เหลือตัวสุดท้ายแล้วอะ
เริ่ม ค่ะ
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวปักให้เลย
คนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ
ปักขึ้นมาเลยครับ
เป็นสีครีมออกเหลืองนะครีมเหลืองนะคะ ตะกร้า13พี่เหลือตัวสุดท้ายใช่ไหมพี่พีมันตัวสุดท้ายปะ
ใช่ตัวสุดท้ายและเอาราคา
ตัวสุดท้าย
flash sale ไปเลยทำราคา flash sale ตะกร้า12 13เลยครับจะบอกว่าราคาเต็ม 1,390 เหลือตัวเดียวเนาะเดี๋ยว
มีสองลาย
มี2ลายเดี๋ยวรอดูราคา flash sale
อันไหนคือตัวสุดท้าย
อันสีเหลืองนี่แหละ
อันนี้นะตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยพร้อมส่งถ้ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่พร้อมส่งนะคะเป็นน้องหมีเนยนะคะนี่ก็ Converse แบบนี้นะ นี่
ทุกคนจะบอกว่าราคา flash sale อะเวอร์มากนะของเสื้อหมีเนยล็อตเนี้ยแล้วมันเหลือไซส์ L L คืออก42นะครับ L คืออก42
ไม่มีถุงกระดาษนะ
แต่ว่าถ้าซื้อรองเท้าได้กระเป๋า
ถ้าเกิดเสื้อจะไม่มีถุงกระดาษแต่ถ้าเกิดพี่ซื้อรองเท้าพี่จะได้ตัวของกระเป๋าไปด้วยตอนนี้ในตัวนี้ตัวสุดท้าย
ตอนนี้เสื้อ992 บาทถูกมาก
992 บาทกดได้เลยกดได้เลยครับถูก
เมื่อกี้ยัง 1,200 เลย
มีไซส์
มาก
L นี่ มันไม่ได้ตัวสุดท้ายแต่ในระบบมันขึ้นตัวสุดท้ายพี่พีท มันมีอีก มีหน้านี้ไหม มันไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะ เพราะว่าพอไปดูในระบบพอเราตอนกดใส่ตะกร้ามันไม่ตัวสุดท้ายว่ะนี่ไงมันเพิ่มมาแล้ว
ทุกคน900กว่าบาทใครจะกดกดได้เลยนะครับ
นี่ต้องตัวนี้ที่ตัวสุดท้าย ตะกร้านี้อ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้หรอ
เจ็ดเล็บสุดท้ายค่ะ เสื้อนะคะ สามารถดู size chart ข้างบนได้เลยแม่กดได้เลยนะคะ อันนี้ลดราคาแบบสุกๆเฉพาะไลฟ์แก้พีท
6ตัวสุดท้ายคือสีชมพูปะ
ใช่เสื้อได้ 992 ถูกต้องค่ะแม่
เราปักสีชมพูอยู่ คือตัวนี้ค่ะพี่พีท
ทุกคนปกติ 1,390 เนาะ
ใช่
ต้องถืออันนี้กับอันนี้
ตอนนี้ไม่ว่ารายไหนก็ตามเหลือ900กว่าบาทใครจะกดเนาะ
ราคานี้ไม่มี
ค่ะ
ราคานี้ไม่มีที่อื่นและ
ไม่มีแน่นอน
ดูไซส์อยู่บนจอนะครับไซส์อยู่บนจอนะก็คือ S38 M40 L42 และ
ค่ะ
XL 44 นะ น่ารักมากแล้วถือ Converse เห็นไหม
ถ้าสีนี้ เมื่อกี้มันไม่รู้มันหลังบ้านมัน
เสื้อ crop นางแบบในตะกร้าใส่ไซส์อะไรคะ
หมดไปแล้วตะกร้า13
คือพี่พีทในมือพี่พีทตัวนี้
ไซส์ L เป็น oversize
ไซส์ L เป็น oversize ได้เลยนะคะเสื้อ crop
หมด
นี้หมดครับ
นี่หมดแล้ว
อันไหนหมดโซเอาแล้วนะคะ สีเหลืองรอด
ราคานี้ไม่มีที่อื่นจริง
ต่อไปสีชมพูแม่ราคา
สีชมพูเหลือกี่ตัวคิว
เหลืออีกแค่ไม่ถึง10ตัวค่ะ
แค่ที่นี่ที่เดียว
สต็อกหลังบ้านแจ้ง
น่ารักมาก เห็นปะ มีแต่ L ค่ะ
รุ่น collab ปกติเป็นรุ่นนะพี่พีทเนาะ
และอันเนี้ยเป็นรุ่น พร้อมส่งนะจะบอกว่าเป็นรุ่นที่พร้อมส่งสำหรับ2อัน 3 ลายนี้นะคะ
สี่ พี่พีทถือตะกร้า 11 พี่บุ๋มถือตะกร้า12 นะคะ
5ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับสีชมพูนะคะ
ใช่ค่ะ
น่ารัก
พี่แก้มผมถืออยู่ตะกร้า12นะคะเลือกไซส์ได้เลยนะ
แม่ซื้อตอนเนี้ย ยังมีของ
ราคาเต็ม 1,290 บาทพี่บุ๋มลดไป
1,390
อ๋อราคาเต็ม 1,390 วันนี้ได้992ลดไป 100
หนูซื้อราคาเต็มอ่ะหนูไม่รอเพราะหนูกลัวหมด
ไม่ลดไปกี่บาทอ่ะหลายร้อยอยู่ละ
ลดไปเกือบ400 นะ
เกือบ 400อ่ะ
จริงๆเอากดได้เลย
หน้าร้านไม่มี
หน้าร้านไม่มีนะ
ถ้ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่พร้อมส่งนะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่พร้อมส่งหน้าร้านไม่มีนะพี่ไปดูหน้าร้านพี่ก็ไม่ได้แล้ว
ของแท้
ราคานี้ยังไงก็
นี่ได้ราคา
ใส่ไม่
ไม่ได้
ลดด้วยนะ
ได้ใหญ่ไปแม่ไปกินอาหารเดียวได้
ไม่เราใส่เราผูกเอวขึ้นได้อะ
ใช่ผูกเอว
มันเป็น oversize ใช
ใช่เป็น oversize แม่เพนกวิน
่
เหลือดีกว่าครับ ไม่เหลือดีกว่าขาด
เหลือดีกว่าครับ
เหลือดีกว่าเหลือ
น่ารักมากกดได้
หลวมดีกว่าครับ
หลวมดีกว่าครับ โซ่ใช่ไหมครับ
หมายถึงตัวเราจะใหญ่
อ๋อ โซ่ที่เหลือคู่เดียว
เกี่ยวเลยเหรอ
ใช่ที่เขาบอกว่ามีเขามีมา
ทุกคนใครจะกด
หมายถึงตัวเรานะใหญ่ไป
หมีเนยกดได้เลย
พี่บอกว่าตัวเขาใหญ่ไป หน่อยอ่ะอันนี้ไม่ได้จริงละ อาจจะต้องไม่ฝืน
หาตะกร้าไม่เจอครับ
ฝืนไม่ได้ เอ้า นี่ตะกร้า
สวัสดี
58ค่ะ
วันนี้มันมีถึง 45
2,000 วันนี้นะคะแก้ม Converse ครั้งที่ 3 แม่ราคา
กำลังไล่ขึ้น
อ๋อโอเคครับ
นี้เช่นเคยนะที่เรามาก็
คิวตะกร้าตัวเขียวไม่เห็นมี
ตะกร้าตัวเขียวเหรอคะ
ที่600ไม่มีนี่
ดูที่เราค่ะ
ไม่ได้แอดมาปะ
ทุกคนเสื้อนะใครจะกด เหลือตอนเนี้ย เหลือน้อยมากๆนะครับเหลือน้อยมากๆนะปกติ
เหลือน้อยมากๆเลย
1,390 เนาะแต่เนี่ยเหลือ900กว่าบาทใครจะกดกดได้เลยรวมถึงรองเท้าหมีเนยด้วยนะครับ
เพราะอะไร
รวมถึงรองเท้าหมีเนยด้วยนะ
กำลังไล่อยู่นะยังไม่ได้
คิวดูหลังบ้านหน่อย
หรือว่าแวะสีเขียวก่อน
ใคร
เรียบร้อยได้อย่างละสีน้องเนยอ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูอีกรุ่นหนึ่งพี่พีทเอาไปแล้วพี่อีกอันหนึงยังไม่หมดสีเหลืองมาอ่ะเสื้อน้องเนยที่พร้อมส่งตอนนี้จะมีนะคะคือตัวนี้นะรุ่นนี้
ได้มายังไม่มา
ตะกร้า12นะคะ
อันนี้ลายเนี้ยน่ารัก แล้วก็มีอันนี้ นี่คนละลายนะคะคนละลาย อีกอันนึงหมดไปแล้ว
ตะกร้า 12 3ชิ้นสุดท้ายค่ะ
อันไหนคือตะกร้า12สีชมพูป่ะ
สีชมพู
สีชมพู3ชิ้นสุดท้ายสีชมพู3ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะสีชมพู3ชิ้น4ชิ้นสุดท้ายนะคะ4ชิ้นสุดท้ายแต่อันนี้น้องยังมีอยู่นะตะกร้า11น่ารักมากน่ารักจริงๆอันนี้คือ
ขอถุงเท้าได้ไหม
จริงเหรอเออใช่ น่ารักปะ น่ารักมาก กดได้เลย
ทุกคนครับ
แน่น แน่นไปหมดเลยตรงโต๊ะ
จะบอกว่าตอนนี้
ยังไงคะ
เรามี40เซตสุดท้ายของถุงเท้าหมีเนยและเดี๋ยวนี้เขานิยมมากว่าเราใส่ถุงเท้าเนาะและใส่รองเท้า และใส่กางเกงขาสั้นและอันนี้ถุงเท้าหมีเนยเหลือ 40 เซตสุดท้าย
สีนี้น่ารักมาก
ปกติเป็นพันนะครับวันนี้ที่เราได้ในไลฟ์ราคาดีมากๆขอราคาสุดท้ายแล้วปัดขึ้นมาเลยครับ
เท่าไหร่
14 54
อุ้ยใช่เหรอราคานี้เหรอ
หน้าร้านไม่ใช่ราคานี้นะพี่พีพูดเลย
ทุกคน822บาทไม่มี
หาร 3
หาร3นะได้3คู่เดี๋ยวให้ดูทีละลายและปกติ 1,190 ใช่ไหม ประมาณนั้น
800 เท่าไหร่นะคะพี่พีท
พันปกติ
ได้เท่าไหร่นะ
822 บาท
ไม่เคยลดพูดเลย
ไม่เคยลดราคานี้มาก่อน
กล้าพูดว่าไม่ลดเลย
คู่ละ274 บาท
กดตอนนี้กดตอนไหน
โคตรจะน่ารักโผล่มาเรารู้เลยว่าเป็นหมีเนย
40เซตสุดท้ายนะครับใครจะกดน่ารักมากแล้วได้กล่องแบบนี้ไปด้วยนะ
ได้รองเท้าแล้วนี่ได้กระเป๋าด้วย
ว่า ถุงเท้า
แล้วดูกล่องนี้หนูซื้อไปหนูยังไม่รู้เลยหนูว่าหนูจะเก็บ
800กว่าบาท น่ารักมาก
ไม่กล้าใช้อ่ะ
จริงๆใครจะกดนะอย่างที่บอกว่าวันนี้เขาลดให้ทุกอย่างและเปิดตัวครั้งแรกในไลฟ์นะครับในไลฟ์นะน่ารักมากๆจริงๆมีเนยไม่ต้องไปหาส่วนลดข้างนอกนะไม่มีแน่นอน
น่ารักมาก
จริงๆใครจะกดกดได้เลยมีแค่40เซตถุงเท้าอ่ะ เข้าใจว่าเดี๋ยวเราอยู่กันไปเรื่อยๆของหลายๆอย่างมันจะทยอยหมดนะครับ
เขาบอกว่าพี่ให้ขอเรียกน้องเนยว่าน้องเนยได้มุ้ยอ่ะมาพี่ขวัญ
น้องเนยได้ครับ
อ่ะแม่มาน้องเนยเร็วนี่จ้อมมาแล้ว
น้องเนย
แม่ Love Butter Bear กดได้เลยนะคะ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์
คิวพาน้องเนยคิวมาโชว์เร็ว
น้องเนยนะครับถุงเท้านะเหลือแค่10
น้องเนย
น่ารักมาก
สมมติว่าเรามีพวงกุญแจ
ใครเป็นคนหยิบให้หนูนะเนี่ยพี่พีท
บุ๋ม สมมติว่าเรามีน้องเนยใช่ป่ะแล้วเราซื้อรองเท้าไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ได้กระเป๋าแล้วเราก็หิ้วอย่างนี้
น่ารักไหมคะ เห็นไหมล่ะ
คือสามารถไปเอาพวงกุญแจน้องเนยของตัวเองมาได้แล้วเราก็จะใส่รองเท้า
น่ารักปะ
Converse เป็นน้องเนยคือถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด
มีเนื้อใส่วีถูกต้องจริง แล้ววันนี้กดรองเท้าได้กระเป๋าโคตรจะคุ้มคิดว่าแบบตกละ1,500 แม่
น้องเนยชาวร็อก
ไม่ซื้อได้ไงอ่ะ
ใช่ แมวหนู
คืออย่างที่บอกนะว่าถุงเท้าน้องเนยเซตนี้น่ารักมากนะครับแล้วก็เหลือแค่4เซตสุด40เซตสุดท้ายนะ
ใช่ค่ะ
มีแค่ที่นี่ด้วยปกติเดินเข้าหน้าร้านก็ไม่ลดเลยสักบาทหนึ่งน่ารักมาก จริงๆแล้วกล่องน้องก็น่ารักมากรอบนี้นะที่ได้อะ
ถุงเท้าราคาคาราดีมาก
ถ้ามัมเคยกดแล้วกดอีกก็ได้ไปไว้ใส่อีกเพราะว่ามันราคา
ถูก
ไม่ของแบบเนี้ย
เพราะว่าวันนี้ลด
ต้องซื้อ2เซตเก็บเซตหนึ่งแล้วมาใช้เซตหนึ่งปกติครับ ถ้าใครสาวมุกนะ
ใช่ไหมพี่พีก็จะเป็นคนสะสมของพี่พีก็จะกด
น้องเนยกดได้เลย ใช่จะกดอย่างละ2ปกติ
หนูยังคิดอยู่เลยว่าหนูจะกด2ดีไหมเพราะว่า
มีไว้ใช้กับมีไว้โชว์
สี ครีมอะน่ารักมาก
จริงๆมีไว้ใช้สองชุดสองชุดก็ยังได้เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนแล้วก็ใส่ใหม่
ใช่ จริง มีไว้ใช้กับมีไว้สะสม
เพราะออกมาทีเดียวแล้ว
เราจะมีน้องเนยเท่าไหร่ก็ได้ถูกต้องครับ
น้องเนยปกติใส่ไซส์42ลงตรงไซส์ไหมคะหน้าแคบไหม42 ไม่มีไซส์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่มันมีเบอร์ 9
มีเบอร์ 9
เบอร์ 9
เบอร์ 9กับ42 อ่ะ
นี่ไงพี่พีเขาเคยใส่รุ่น
ใช่ 42.5
อ๋อเบอร์ลงเบอร์9ได้เลยนะคะเราเพิ่มเบอร์
นี้ไหม เขาเคยใส่รุ่นนี้ไหมล่ะมันเป็นรุ่น
แซ
มันเป็นรุ่นแซฟไง
ถ้าใส่42ลงเบอร์9ได้เลยแต่ในตารางไซส์เนี่ย
คุณในคิวกดได้แล้วนี่อ้าว
ไม่ค่ะพอดีใส่เบอร์3ไม่มีไซส์
แล้วพี่เก่งเอาเข้าไป
เบอร์ 9
เบอร์9ถ้าแม่ใส่ไซส์42แม่กดเบอร์9ได้เลย
มีเบอร์ 9ให้ลองไหมครับ
เบอร์เก้าใช่มีแต่ไม่มีลายน้องเนยค่ะ
เบอร์ 9ได้เลย
ได้ขอลองได้ไหม
ตอนแรกเขาไม่เปิดให้
เบอร์เก้า
เผื่อผมใส่ได้
แต่ด้วยความ
จะกด
พี่พีก็อยากได้
ใช่
ที่ร้านมีเบอร์เก้า
แปลว่า
อ้าวพี่พีใส่42เหรอ
แดดหมีเนยอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ใส่ได้แต่ 42
ไม่เป็นมัมนะเป็นแดดหมีเนยอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นแดดมีเนย
แดดน้องเนย
แม่กดได้เลยแดดน้องเนย
แดดน้องเนย
ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะว่าวันนี้เปิดตัวคอลเลกชัน
พีน่าจะใส่ได้ เบอร์สอง
drop 3 ของ
ได้ไหม
Converse X Butter Bear นะ
มาต้องเบอร์9
เบอร์เก้า
ทุกคนถ้าหมดในไลฟ์วันนี้
ถุงเท้าราคา700จัดไป 2 เซตเลยจ้าเพื่อค่าเทอมลูกสาว
เดี๋ยวนะขอลองก่อน
เอาจริงวันลดเอาจริงวันนี้วันที่25แล้วนะ7พฤศจิกาไม่ นานนะ
แป๊บเดียว
อุ้ยได้แน่นอนเบอร์นี้ยังได้เลย
ในตะกร้าเขียนว่า 30แต่ว่า7เริ่มส่งนะแป๊บเดียวเท่านั้น
พี่พีก็จะกดเหรอ
จะกดหมีเนย
น้องไม่เอาเหรอ
น้องเนยส่งไปแล้ว
กดได้เลยนะคะ
แต่อีกอันนึงที่เป็นรุ่นใหม่คือเสื้อครอปนะคะตัวนี้จะสอบพร้อมส่งก็คือ7เหมือนกันนะนี่
ใช่
น้องจะเป็นแบบนี้
อันนี้จะเป็นคอใหม่ล่า
เห็นปะ
หน้าร้านไม่มีรถนะ
มีเห็ดด้วยอ่ะชอบอ่ะขาดอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม
ราคาเต็ม
ใส่ลุงถ้ามีใส่ลุงด้วยมันจะเป็นแบบเนาะ
ใช่จริง
ขาดใส่ลุงกับดอกเดซี่แต่อันนี้ถูกต้องแล้วอันนี้เอามีดอกไม้
แต่ไม่เห็น ราคาเต็ม 1,590
ขาดใส่รุ้ง ราคาเต็มอยู่ที่ 1,590 วันนี้
วัน ไลฟ์เราได้ 1,365 ซึ่งคอใหม่ด้วย
1,365 ค่ะ
ขอต้อนรับมาบุกและแดนพีเข้าสู่ด้อมน้องเนยค่ะ
บุ๋มอะ
ผมไม่ชอบหมีเนยแต่ผมมีทุกอย่างของหมีเนย
แต่บุ๋มมีทุกอย่าง
ผมไม่ยอมรับตัวเอง
บุ๋มซื้อทุกอย่างเหมือนกัน
เหลืออย่างเดียวคือผมไปต่อแถวดูมา
เรียบร้อยได้มาแล้ว
ที่ผมยังไม่ว่างไปกัน
หนึ่งคู่
คิวนิสัยไม่ดี
เดี๋ยวจะได้อีกหลายคู่วันนี้ที่เล็งไว้อะ
ขอตะกร้าคู่ 600ได้สี่มา
งงปะ
มา
คิว
หน้าร้านไม่ลดนะคะ
หน้าร้านไม่ลดเลย
ช่วย
กด
นะหมี
ด้วย
โค้ดก่อน
เนยอ่ะ ใครจะกดกดได้เลย
ทุกคนกด ทุกคนขอ200แชร์เดี๋ยวคู่600มาแน่นอน
อันนี้จะเป็นตัว crop นะคะไซส์อะไรอะดูให้หน่อย
น่ารักมากอันนี้ไซส์
หนูเอาไมค์ไว้ตรงนี้จะได้ยินหนูปะ แต่มีทุกคอใช่ ก็งงตัวเองอยู่บางที
ไซส์ L
S พี่บุ๋มใส่ไซส์
บุ๋มมาจะ
S
บุ๋มชอบยอมรับความจริงช้าๆหน่อย
เอเชีย M อันนี้ไซส์ M
M อันนี้คือไซส์ M นะคะอันนี้คือไซส์
อ๋อ
M นะ
ของพี่บุ๋ม
เอเชีย M
M
น่ารักมากไซส์ 25.5 ใส่ไซส์
น่ารักมาก
8 ไซส์เดียวกันใส่ไซส์ 8 เลย 25.5 เออใส่ไซส์ 8 มันจะเป็น 26
ข อแชร์สัก200แชร์ได้ไหมครับขอแชร์เดี๋ยวจะเอาสินค้าราคาพิเศษมากๆให้
M 640ค่ะ
รองเท้าหมีเนย pre-order เริ่มส่ง 7 พฤศจิกายนนะคะ
เอาเหรอ เอามา
แม่ไปเรียกมาหมีแม่พี่พีขอแชร์200ได้ไหม
ขอแชร์200 นะครับ
เดี๋ยวเปิดคู่ 600
เสื้ออันนี้ไซส์ S อก38ไซส์ M อก40ไซส์ L อก42
ต้องใส่ชาร์จ
พ่อกับก่อน